ไม่ได้หรอกบอกให้ถ้าเรื่องปากอะนะ เข้าใจไหม ดิ้นกันจังดิ้นกันเหลือเกินโอ้ยไม่ไหวนะถูกดักทุกทางเลยพูดไม่ออกเลยนะพอจะไลฟ์สดพูดถึงเรื่องกล่องดำนะจะออกมาแก้ก็รู้ทางหมดนะทำอะไรไม่ได้เนี่ยวัดที่ผลงานผลงานอะไรของมึง นะ ตอนที่คนพ่อคนแม่มึงก็สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่ามึงจะต้องมาทำอย่างนี้เหรอมึงต้องบอกว่าตัวเองนะคิดเองทำเองอย่าพยายามโบ้ยคนอื่นเขา เข้าใจว่า เวลามึงไปใส่ร้ายเขามึงให้ลูกน้องไปด่าฮะคนบ้านกกอกอ่ะทำไมไม่ออกมาเสมแพมบ้างอ่ะ นะครับ เออเวลามึงไปพูดใส่คนอื่นมึงไปด่าใส่คนอื่นเขาทำไมมึงไม่คิดกันบ้างอ่ะนี่เหรอคนมีการศึกษานี่เหรอคนมีวัยวุฒิ โอ้ไอสัตว์สะทุนสะทุนเข้าใจอ่ะสะทุนเนี่ยสะทุนเนี่ยมึงรู้จักอ่ะสะทุนเนี่ย เออแหมทำเป็นแหมนั่งรถหรูนะครับอยู่แพงนะครับแหมใช้อะไรนะใช้อะไรนะกุชชี่นะโอ้ใช้หลุยซุยนะครับ อืมแต่ใจของพวกมึงนี่แม่งใจหยาบช้านะครับ จริงๆนะ นี่เดี๋ยวกูด่ามึงทีเดียวนี่มึงเชื่อไหมนะกูด่ามึงเลยเนี่ยเดี๋ยวคนขึ้นเป็นหมื่นเลยมึงเชื่อไหมเนี่ยไม่มีใครกล้ากับมึงใช่ไหมนี่เดี๋ยวมึงเจอกู นะ กูก็อยากจะรู้ว่ามึงอะเจ๋งแค่ไหนอะอยากจะรู้เหมือนกัน กูก็อยากจะรู้เหมือนกันก็เจ๋งแค่ไหน นะอีเมียก็ตอแหลตลอด แหม ดูบิดหน้าบิดตาจัดผัวเข้าไปนะครับในห้องรายการตัวเองออกมาแสมแพรมนะขึ้นไม่ได้ไงชื่นช่องไม่ได้บอกไปดิที่อยากมีผัวตอนตัวตัวสั่นเนี่ยเพราะอะไรนะอยากจะออกรายการอย่างเขาบ้างใช่ไหมอืมรู้สึกแตกสั่นพับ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 เลย นะทั้งคู่เลย นะไม่แปลกหรอกนะ ไม่แปลกหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ นะพยายามนะ พยายามนิดนึงนะตุ๊กตายางนี่ตุ๊กตายางน่ารักนะกูไม่เรียกมึงน้ำเหลืองก็ดีตายห่าแล้วนะครับ เออ สัตว์ซิลิโคนทั้งหน้าเลยนะครับยังมาแสมแพมกับคนหน้าจริงอีก นะครับ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้โอ้ดราม่าร้องไห้โอ้ย ดีกูไม่เลยกูไม่เอาเพลงคลิปมาตัดต่อร้องไห้หาพ่อมึงเลยนะครับมึงเคยฟังว่าเพลงเนี้ยเอาไว้สำหรับให้คนที่แบบชอบดราม่าในเรื่องที่ไม่เป็นจริงอ่ะ นะเวลามึงจะไปร้องไห้ที่กกอกอ่ะนะเออเอาคลิปนั้นขึ้นมาปุ๊บตูมร้องไห้หาพ่อ มึงเลยมึงเคยฟังป่ะมึงเคยฟังป่ะนะอีตุ๊กตายางมึงเคยฟังป่ะ อีสัตว์มึงเคยฟังไหมเออทำไมกูรู้สึกด่าผู้หญิงอย่างมึงเนี่ยทำไมกูรู้สึกว่าแม่งดูดีวะแปลกว่ะ นะครับเออไม่รู้เป็นอะไรกูด่าผู้หญิงสารเลวอย่างมึงเนี่ยกูรู้สึกว่าแม่งดีว่ะจิตใจกูแม่งรู้สึกโอ้โหแม่งเหมือนกับแบบแม่งมีพลังอ่ะ แม่งมีพลังอ่ะเออเฮ้ยแปลกว่ะ ไม่รู้เป็นไร เออ จริงนะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ <laughs> เออ แปลกแฮะ สงสัย